บขอบคุณครับ โอเคนะฮะ
เราไม่มีไมค์มีไมค์แค่สองตัว รู้ไหมตอนนี้เรารู้สึกว่าเป็นยังไง
อ่ะ ว่ารู้ยังไง
เรารู้สึกว่าเราเป็นแค่ของเลียนแบบ
ว้าย อ้าว ป้ายไฟมีไหมขอดูป้ายไฟหน่อยใครมีป้ายไฟชูขึ้นมา
อยากเจอหรือเปล่า เสียงน้อยมากเลยอ่ะ เสียงไม่ดังเลยอ่ะ เอาดังๆหน่อย อีกนิดนึง อีกนิดนึงเขาอยู่ข้างหลังเนี่ย
พร้อมไหมพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับคชา
Kacha
วู้ สวัสดีครับ อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริงสวัสดีอีกรอบหนึ่งเลย เพื่อนเท่านั้น ไว้ในใจ มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมายอีกรอบหนึ่งมา เพราะของปลอมๆอย่างฉัน แววตาของเธอบอกฉัน ที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงา แม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพราะข้อปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบ เป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ ของ จริง สวัสดีครับ ว้า สวัสดี พี่น้องชาวเชียงใหม่ฮะเอ้ยเชียงราย เขาขอโทษเขาตื่นเต้น <laughs> แล้วก็สวัสดีผู้ฟังทั่วประเทศด้วยครับแล้วก็สวัสดีคนที่กำลังดู ออนไลน์อยู่นะฮะ ตื่นเต้นจริงๆนี่เป็นอีกหนึ่งเวทีใหญ่ที่ได้มีโอกาสมาร้องวันนี้ครับผม หลายๆคนบอกชื่อคชาไปอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าบอกเพลงแค่ของเลียนแบบไปก็อาจจะอ๋อไอเด็กผู้ชายที่ตัดหัวเห็ดร้องเพลงแค่ของเลียนแบบนั่นเอง ถ้าพี่ๆคนไหนไม่รู้จักลองถามกลุ่มคนที่ กรี๊ดอยู่ข้างหน้าหรือถามคนข้างๆได้นะครับ ก่อนที่จะเป็นแค่ของเลียนแบบ มีมาก่อนหนึ่งเพลงแล้วฮะตั้งแต่ออกจากบ้าน AF ใหม่ๆ ก็ไม่ได้ร้องนานแล้วก็วันนี้อยากหยิบมาร้องให้ฟังอีกหนึ่งครั้งฮะเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น ฉันไม่ถามดีกว่า ว่าใคร ที่คอยทำร้ายหัวใจเธอ ฉันเฝ้ามองเธออยู่ เสมอ ได้เจอแต่รอยน้ำตา ฉันเคยเป็นคนที่เธอรัก แค่ดู ดีว่าหนักหนา โปรดให้ฉันได้เป็นที่ระบายน้ำตาจะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไมเธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้น ยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็น ฉันเป็นเต็มๆเลยเมื่อกี้ ฉันทำเป็นไม่ห่วง ไม่เป็น สิ่งที่เห็นยิ่งแรงขึ้นทุกทีถ้าเขารักเธอไม่ได้ กลับมาให้ฉันรักเอง ฉัน รู้ดีว่าหนักหนา โปรดให้ฉันได้เป็นที่ระบายน้ำตาจะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไมว่าเธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใครเธอเจ็บอย่างนั้น ยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นโอ้ รอบสุดท้ายครับเธอเจ็บแค่ไหน เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใครเธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น โอ้ เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น ขอบคุณครับ เอาจริงๆตอนนี้ยังรู้สึกผิดอยู่เลยเรียกชื่อจังหวัดผิดตะกี้นี้ ขอโทษอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ <laughs> ตื่นเต้น <laughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณซีดด้วยนะครับที่เชิญผมคชามาที่งานซีดโชว์ครั้งที่ 87 ครั้งนี้ฮะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาฟังผมแล้วก็พี่ๆศิลปินคนอื่นๆร้องเพลงกัน อยากจะบอกว่าอากาศที่เชียงรายหนาวมาก หนาวจริงๆ ถ้ามีคนกอด มันก็โอเค แต่ถ้ามีคนบอกว่าคิดถึงมันก็โอเคเหมือนกันนะ ยังเรายังไม่ให้บอกตอนนี้เราจะให้บอกในเพลงสุดท้ายที่ผมจะร้องต่อไปนี้ถ้าใครคิดถึงผม ช่วยร้องในเพลงด้วยนะครับกับเพลงสุดท้ายฮะ คิดถึงดังๆ ร้องได้ร้องด้วยกันร้องไม่ได้ยกมือขึ้นมาปบได้โอเค ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่แต่ใจฉันเองก็จะคอยตามเธอไป อย่าอดนอนนะสวยงามมื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถถึงง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอ ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน ได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอเตรียมตัวเตรียม ใจคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
เพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะ พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆคิดถึงกันฝั่งนั้นรอก่อนนะเดี๋ยวเราไปรอบต่อไป อีกไม่นานนะไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ มันก็คอยจะถามเธอ
อยู่ทุกที
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุก
ให้ขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมา ต้องการได้ยินบ่อยๆคิดถึงกัน คนที่กำลังคิดถึงใครบางคนอยู่รอบหนึ่งแล้ว
พ
ร้อมกันฮะ คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆคิดถึงกัน พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ขอบคุณครับ
ขอเสียงกับคชานนทนันท์ด้วยครับ จากค่าย True Fantasia นั่นเองนะฮะ สวัสดีครับคชา สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ นี
ครั่บ
นะครับผม หล่อหรือเปล่า
อันนี้ไม่กล้ารับเอง <laughs> แหม
ถามคชานิดนึง
อ้าว
ครับ
นะฮะ
ครับผม
ผมทรงนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
บาง มันมีหลายชื่อมากพี่
ครับผม
บางคนก็เรียกหัวเห็ด
หัวเห็ด
บางคนเรียกกะลาเหิน
กะลาเหิน
บางคนเรียกหัวถ้วย
หัวถ้วย
แล้วครั้งล่าสุดไปภาคใต้มา
ครับ
เรียกหัวพรก
หัวเพล
แม่แต่หัวถ้วยนี่ต้องพูดกันดีๆนะ
หัว
พูดดีๆนะ
ครับผม
พูดดีๆนะ
ครับแต่นี่ไปทางใต้ดีเจได้หัวฟรื้อ
<laughs> จริงเหรอ
ครับผม
ผมเห็นเขาขึ้นดอเด็กให้ผมตลอดเลย หัวดอเด็กตลอดเลย
นะครับ
นี่
นะครับ
ครับผม
ถาม Kacha ก่อนเลยดีกว่า
ครับ
นะฮะแน่นอนนะครับเขา
อ้าว
เป็นแชมป์นะครับ
ครับผม
บนซีชะ
เฮ้ย
ขอบพระคุณมากครับ ไม่ใช่
เฮ้ย
มาจากมุมไหนมาจากมุมไหน
เดี๋ยว
แสดงตัวด้วยนะฮะ
อ๋อ
โอเคสำหรับ DJ Seed 20% นะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดจริง
เดี๋ยว
เขียนว่าไงฮะ
ให้คชาผู้น่ารัก
ค่าดอกที่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อโอเคนะฮะแฟนๆเขามาถึงที่เลย
ใช่
นะครับ
บอกรีบๆเอาไปใช้นะ
ครับ
เพิ่งเปียร์แชร์ได้มา
ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยสวยงามจริงๆนะครับ
ครับ
ครับถาม Kacha เลยดีกว่าความรู้สึกวันนี้ฮะที่ได้มา
เป็นพวงมาลัยที่สวยงาม ที่ได้พวงมาลัยเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกวันนี้ใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ครับผม
อย่างที่เห็นเมื่อกี้ตื่นเต้นมาก
ครับ
ครับ
ตื่นเต้นจนกันบอกพืชชื่อจังหวัดผิด
นี่ก็พูดผิด
พี่ผมเข้าใจพี่นะ
เฮ้ย
พี่เข้าใจผมไหม
มัน คิดมาก ให้ ถามชาวเชียงรายว่าให้อภัยเราสองคนไหมครับ ใครใส่หน้า เมื่อกี้ใครใส่หน้า
ครับผม มอบให้เลย
ผมต้องเอากลับไปเลี้ยงด้วยใช่ไหม
ครับหมาปลอมยังอยู่ในกรงเลยเนี่ย
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวกลัวมันหนีฮะ
ครับ
ความรู้สึก
ครับ
ดีใจครับที่ได้มาขึ้นเวทีซีโชว์ครั้งที่ 87 ครั้งนี้
ครับผม
รู้สึกว่าเป็นเวทีที่ใหญ่มากและคนดูเยอะมากๆครับก็ต้องขอบคุณคนดูทุกๆคนอีกรอบหนึ่งฮะ
นี่เอาปรบมือให้คชาด้วยนะฮะถามนิดนึงดีกว่า
ครับ
แน่นอนคชาก็เป็นหนึ่งในโอ้โหวันนี้เป็นแชมป์หมดนะพูดถึง
ครับ
แชมป์บน Seed Chart Top 20แน่นอนคชาก็เป็นอันดับหนึ่งเหมือนกัน
ครับเคย
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากๆครับผมซึ่งเพลงผมจะขึ้นอันดับหนึ่งไม่ได้ถ้าไม่มีทุกๆคนช่วยกันขอเข้าไปถ้าไม่มีพี่ๆดีเจช่วยเปิดผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนอีกรอบหนึ่งฮะ
ครับ ครับผมนะครับ เลยเป็นสุนัขของเรานั่นเองนะครับผม
ครับ
อ่ะ
ของเขายังจะมาเขามอบให้เอง แล้วกันนะให้
ฮะ
ครับ
คชาเนี่ยฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามหน่อยฮะ
ครับ
ครับผมสำหรับแฟนๆชาวเชียงรายนะครับตอนนี้เพลงแค่ของเลียนแบบของผมก็สามารถดาวน์โหลดกันได้นะฮะที่
ครับ
www.truemusic.com หรือใครที่ใช้ TrueMove H กด 2 4 ตัวโทรออกบอกชื่อเพลงได้เลยครับแล้วก็เร็วๆนี้ จะมีซิงเกิลใหม่ตามมา
นี่
ซึ่งจะปล่อยประมาณช่วง กลางเดือนกุมภาพันธ์
ปี 2557 นะฮะ
น่าจะ58พี่ไม่ใช่แล้ว
จะรอแต่ไปตั้งปี2ปีโอ้ย
อีกไม่นานครับได้ฟังกันฮะ
ใกล้วันแห่งความรักเลย
นั่นอาจจะปล่อยช่วงนั้นใครที่มีความรักในช่วงนั้นก็เอาเพลงผมไปใช้ได้ผมพูดจริงๆ
นี
นี่
่ อ่ะติดตามด้วยละกันนะฮะสำหรับหนุ่มคนนี้
ครับผม
นะครับขอเสียงอีกครั้งดังให้กับคชานนทนันท์ครับผม
นี่ผมต้องแบกหมาลงไปด้วยนะ
ขอบคุณมากครับ ใช่ครับระวังมันกัดนะฮะตัวนี้
ขอบคุณครับ
เฝ้าบ้าน ครับผม คชาครับ
ร้อง3เพลง
ครับ ได้เงินเต็มคอเลย
ได้เงินเต็มคอ
เราทำงานทั้งปี